ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องว่างๆก็ดูนางงาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกันด้วยนะคะ เรียกได้ว่าระหว่างการประกวดรอบสุดท้าย เพื่อค้นหา missgrandthailand สองพันยี่สิบสาม หรือว่า Miss Grand Thailand คนที่ สิบเอ็ด นั่นเอง เหล่าแฟนนางงามและผู้ติดตามข่าวการประกวดไม่พักหายใจหายคอกันเลยทีเดียว แล้วก็มีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งสีสันและความสนุกและกระแสดราม่าต่างๆ และล่าสุดนะคะ ในระหว่างการจัดการประกวดในรอบตัดสิน ณ เอ็ม จี ไอ Hall ชั้น หก ศูนย์การค้าโชว์ดีซี พระรามเก้า โดยมีมิสแกรนด์ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเข้าร่วมการประกวด ระหว่างที่ประกาศผล ยี่สิบ คนสุดท้าย ทางด้านกองประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร โดยนางวิลาวัน ตั้งตัวดี ผู้ถือลิขสิทธิ์การจัดการประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบสาม ได้มีการออกแถลงการณ์และโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก มิสแกรนด์กำแพงเพชร โดยมีข้อความว่า เนื่องจากกองประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบสาม มีความจำเป็นต้องปลดนางสาวปิยธิดา เสงหลวง มิสแกรนด์กำแพงเพชร ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ออกจากตำแหน่ง เนื่องจากนางสาวปิยธิดาเสงหลวง ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ ที่กองประกวดมอบหมายได้อย่างเหมาะสม ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบกิจกรรม และเงื่อนไขที่ทางกองประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบสาม กำหนด ซึ่งขัดต่อภาพลักษณ์บริบทที่กองประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบสาม ได้ตั้งไว้ ส่งผลให้นางสาวปิยธิดาเสงหลวง ขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันยี่สิบสาม และให้คืนสายสะพายและมงกุฎให้กองภายใน เจ็ด วัน นับจากวันที่ออกหนังสือฉบับนี้ จึงเรียนมาเพื่อดำเนินการต่อไปนี้